เคยสงสัยกันไหมครับว่า ถ้าพนักงานทำผิดเรื่องเดิมที่เคยโดนลงโทษไปแล้ว บริษัทจะสามารถเอ่อยกเรื่องเก่ามาเป็นเหตุผลเพื่อไล่เราออกซ้ำได้อีกหรือเปล่า วันนี้เรามีกรณีศึกษาจริงที่น่าสนใจมาก เป็นเรื่องของผู้จัดการคนหนึ่งที่เจอสถานการณ์แบบนี้เป๊ะๆเลยครับ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้คือโจทก์นะคะ ชื่อนายลอ ท่านนี้เป็นผู้จัดการแผนกจัดซื้อของบริษัทจอค่ะ เงินเดือนสุดท้ายก็สูงทีเดียวนะคะ เกือบแสนบาทที่ เก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าสิบ บาท
ครับ
จุดเริ่มต้นของเรื่องเลยก็คือเขาถูกดำเนินคดีข้อหาเมาแล้วขับ
โอ้โห
แล้วก็ปฏิเสธที่จะเป่าแอลกอฮอล์ด้วย ซึ่งศาลก็ตัดสินปรับไป เจ็ดพัน บาทค่ะ
พอเรื่องถึงบริษัทที่น่าสนใจคือบริษัทไม่ได้ไล่ออกทันที แต่เลือกที่จะลงโทษทางวินัยด้วยการออกหนังสือตักเตือน ซึ่งก็น่าจะจบแค่นั้นใช่ไหมครับ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
แต่เปล่าเลย ไม่กี่เดือนต่อมาบริษัทกลับเปลี่ยนใจ ยื่นซองขาวเลิกจ้างเขา โดยอ้างถึงความผิดเดิมเรื่องเมาแล้วขับที่เคยตักเตือนไปแล้วนี่แหละ
ถูกต้องค่ะ บริษัทอ้างเพิ่มเติมว่าการกระทำของคุณลอเนี่ยถือเป็นการทำตัวเป็นปรปักษ์ต่อองค์กร แล้วก็ไม่เคารพกติกาของสังคม
อือหือ
ซึ่งคุณลอก็ไม่ยอมสิคะ เขายื่นฟ้องศาลแรงงานทันที บอกว่านี่เป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรม แล้วก็เรียกค่าเสียหายรวมๆแล้วสูงถึง ยี่สิบเอ็ด ล้านบาทเลยทีเดียว
โอ้โห ยี่สิบเอ็ด ล้านเลย เอาล่ะครับ ตรงนี้แหละที่เราจะมาเจาะลึกกัน ว่าทำไมการที่บริษัทเอาความผิดเก่าที่เคยตัดสินใจลงโทษไปแล้ว มาใช้เลิกจ้างซ้ำอีกครั้ง ถึงกลายเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องในสายตาของกฎหมาย
คือหลักการสำคัญเลยนะคะ ที่ทั้งศาลแรงงานภาคสอง
ครับ
แล้วก็ศาลอุทธรณ์เนี่ยท่านเห็นตรงกันเป๊ะๆเลยว่านายจ้างไม่มีสิทธิ์นำความผิดที่ได้ลงโทษไปแล้ว มาเป็นเหตุในการลงโทษลูกจ้างซ้ำอีกค่ะ
เดี๋ยวนะครับ หมายความว่าต่อให้บริษัทมาคิดที่หลังว่า เอ๊ะ ตอนนั้นเราตัดสินใจเบาไปหรือเปล่า จริง ๆ เรื่องนี้มันร้ายแรงกว่าที่คิดนะ ก็ไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขการตัดสินใจของตัวเองได้เลยเหรอครับ
ไม่ได้เลยค่ะ ศาลมองว่าเมื่อนายจ้างเลือกที่จะตักเตือน นั่นเท่ากับว่านายจ้างได้เลือกบทลงโทษสำหรับความผิดนั้นไปเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
ถือเป็นการตัดสินใจที่สิ้นสุดลงณจุดนั้น ตราบใดที่ลูกจ้างไม่ได้ทำความผิดใหม่ขึ้นมาอีก การจะย้อนกลับไปขุดเรื่องเดิมมาลงโทษใหม่ในระดับที่รุนแรงขึ้นจึงทำไม่ได้ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ มันคือหลักการเรื่องความยุติธรรมและก็ความเชื่อมั่นในองค์กรด้วยสินะครับ
เข้าใจแล้วมันคือเรื่องความคงเส้นคงวาในการบริหารจัดการด้วยเสียนะครับ คือถ้าผู้บริหารกลับคำตัดสินของตัวเองได้ตลอดเวลา พนักงานก็คงรู้สึกไม่มั่นคง แล้วก็ไม่เชื่อใจในกระบวนการ มันส่งผลต่อวัฒนธรรมองค์กรโดยตรงเลย
ถูกต้องเลยครับ ซึ่งผลลัพธ์ในคดีนี้ก็ชัดเจน ศาลพิพากษายืนให้นายลอต้องชดใช้ให้นายจ้างทั้งสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าตามกฎหมาย ค่าชดเชยตามอายุงาน
ครับผม
แล้วก็ค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมด้วย รวมๆแล้วก็เกือบ สอง ล้านบาทพร้อมดอกเบี้ยครับ
แปลว่าบทเรียนใหญ่สำหรับผู้จัดการหรือ เอช อาร์ ก็คือต้องคิดให้ขาดตั้งแต่แรกเลยว่าจะจัดการกับความผิดนั้นอย่างไร ใช่ค่ะ ถ้ามองว่าร้ายแรงถึงขั้นต้องให้ออกก็ต้องทำตั้งแต่ครั้งแรก จะมาลังเลให้แค่คำเตือนก่อนไม่ได้ เพราะมันเหมือนเป็นการล็อกการตัดสินใจของตัวเองไปแล้ว
ใช่เลยครับ ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ ก็เหมือนในเกมฟุตบอล การตักเตือนก็คือการให้ใบเหลือง
ค่ะ
กรรมการไม่สามารถเดินกลับมาเปลี่ยนใจให้ใบแดงสำหรับการฟาวล์ครั้งเดิมได้อีกแล้ว
โอ้โห เห็นภาพชัดเลยค่ะ เหมือนกับว่าคำตัดสินในสนามถือเป็นที่สิ้นสุด จะมาขอดู วี เอ อาร์ ย้อนหลังแล้วเปลี่ยนจากใบเหลืองเป็นใบแดงตรงๆไม่ได้ นอกเสียจากจะมีเหตุการณ์ใหม่เกิดขึ้น ซึ่งเป็นความผิดครั้งใหม่
ถูกต้องครับ ซึ่งหลักการที่ว่าการตัดสินใจครั้งแรกถือเป็นที่สิ้นสุดในการลงโทษทางวินัยนี่แหละครับ ที่น่าสนใจและนำไปขบคิดต่อได้
ครับ
มันสะท้อนถึงความสำคัญของการประเมินสถานการณ์อย่างรอบคอบตั้งแต่ต้น และบังคับให้ผู้มีอำนาจต้องรับผิดชอบต่อการตัดสินใจของตัวเอง
อืม ลองคิดดูสิคะว่าหลักการนี้จะสามารถนำไปปรับใช้กับการตัดสินใจในด้านอื่น ๆ ของการบริหารจัดการ หรือแม้กระทั่งในชีวิตส่วนตัวของเราได้อย่างไรบ้าง มันคือบทเรียนเรื่องความเด็ดขาดและความรับผิดชอบที่สำคัญมากค่ะ